ฟิลกับลูซี่ร่ำรวยมากเลยล่ะ ก็แค่เคยรวยน่ะนะ พีทเข้ามานี่หน่อยสิ ยินดีรับใช้ครับคุณฮันเตอร์ เอากาแฟมาให้ฉันทีสิ ได้เลยครับท่านอ๋อใช่ รวมทิปเข้าไปด้วยเลยก็ได้นะ เดี๋ยวผมไปเอามาให้เดี๋ยวนี้เลยครับ กาแฟของคุณกับครัวซองหอมกรุ่นจากเตามาแล้ว ขอบคุณนะพีทนายไปได้แล้วล่ะ ฟิลเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทน้ำมันขนาดใหญ่ ดังนั้นทุกเช้าก็เป็นเช้าที่หรูหราแบบนี้นั่นแหละ โห จะสายแล้ว ไม่นะไม่ ชุดพวกนี้ผมใส่หมดแล้วด้วย อยากได้ชุดใหม่นะ แหมเรื่องแค่นี้ง่ายจะตาย ไม่ ผมไม่ชอบชุดนี้เลยอ่ะ ขอดูชุดใหม่ทีสิ ฮ่าฮ่าชุดนี้ก็ดีอยู่นะ ที่รัก คุณลืมอะไรไปหรือเปล่าคะ ผมจะลืมไปได้ยังไงล่ะที่รัก ดีจัง แต่ฉันไม่ได้หมายถึงเรื่องนี้อะค่ะ แน่นอนครับ หวังว่าคงจะพอสำหรับวันนี้นะ ขอบคุณมากนะคะที่รัก โอ้ผมต้องไปแล้วล่ะ บริษัท Hunter Industry ทำเงินให้กับฟิลหลายพันล้านดอลลาร์ต่อปี สิ่งที่เขาต้องทำมีแค่ใช้ชีวิตให้สนุกเท่านั้นแหละ ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับคุณฮันเตอร์ แล้วชีวิตของเขาก็เหมือน fairy tale เลยล่ะ ใช่ ผมเนี่ยรักเงินมากเลย แล้วเงินก็รักผมด้วย มันหมดแล้ว พวกเราหมดกัน เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย โอ้ไม่นะ ดูเหมือนว่าชีวิตสุดหรูหราของฟิลจะพังทลายลงพร้อมกับหุ้นน้ำมันที่ดิ่งลงเหว ตอนนี้เขาล้มละลายแล้วล่ะ โทษทีนะครับบอส อย่าโกรธกันนะนั่นมันเสื้อเชิ้ตทีออของผม อย่างน้อยก็อย่าเอาเนคไทผมไปนะ ใครก็ได้ช่วยผมทีสิ ทุกคนกลับมาก่อน แหม อย่างน้อยเขาก็เหลือกางเกงไว้ให้ผมนะ แถมยังเหลือนาฬิกาสวิสอีกด้วยอ่ะ ขอให้ลูซี่อย่าเพิ่งใช้เงินนั้นนะ ดูข่าวนี้สิ พีทขับไปเลย ผมไม่ทำงานฟรีๆหรอกนะครับ ดูเหมือนว่าผมจะไม่มีทางเลือกแล้ว งั้นนายเอานาฬิกาฉันไปแล้วกัน นี่นาฬิกาสวิสเหรอ คาดเข็มขัดด้วยนะครับคุณฮันเตอร์ อีกแป๊บเดียวเราก็ไปถึงที่นั่นกันแล้วครับ ที่รักจ๊ะ ฉันขอมาสก์ปากแบบที่ฉันชอบนะ ได้เลยค่ะคุณฟอเรส ลูซี่ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับบริษัทหลายพันล้านดอลลาร์ของพวกเขา อุปกรณ์ของเราพร้อมแล้วค่ะ เจ็บนิดนึงนะคะ ลูซี่จะอยู่ได้ยังไงนะ เธอคุ้นเคยกับชีวิตสุดร่ำรวยและการใช้เงินที่ฟุ่มเฟือยแบบนี้เสมอ เรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้สวยจังเลยอะมัน perfect เสมอเลยล่ะ แหม แต่ฉันต้องไปแล้วแล้วนะ ฉันมีนัดทำสปาในอีกครึ่งชั่วโมงน่ะ คุณฟอเรสคะ ฉันมีสินค้าใหม่มาให้คุณดูด้วย รอแป๊บหนึ่งนะคะ จริงเหรอ นี่คือมาสก์อะโวคาโดสูตรพิเศษ ว้าว เธอทำให้ฉันมีความสุขเสมอเลยล่ะ แน่นอน ฉันซื้ออันนี้แหละ ผิวหน้าของฉันต้องการของมีระดับแบบนี้ในการดูแล เอาไปเลยจ้ะ แล้วฉันจะทำอะไรกับเศษกระดาษนี้ดีนะ งั้นฉันให้ทิปเธอแล้วกัน น่าสงสารจังเลยฟิล ตอนนี้ไม่มีเงินแล้วล่ะ เขาแค่พยายามจะประหยัดเงิน แต่เขาไม่รู้เลยว่าลูซี่ใช้เงินไปกับเรื่องความสวยความงามหมดแล้ว หวังว่าจะไม่มีใครเห็นผมนะ โอ้ สวัสดีครับคุณฮันเตอร์ เออ ใช่ สวัสดีครับ ฉันไปซื้อกระเป๋าใหม่ดีกว่า ช้าก่อนนะครับ เฮ้ย นี่เงินของฉันนะ มันเป็นของผมก่อนนะ อุ๊ปส์ ตอนนี้พวกเขาก็ได้แต่ฝันถึงร้านอาหารสุดหรูและอาหารในร้านพวกนั้น ถึงเวลาหาของกินแล้ว งั้นฉันสั่งอาหาร Delivery จาก Royal Castle ดีกว่า ลูซี่ คุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอ พวกเราไม่มีเงินแล้วนะ พวกเราไม่มีเงินกันจริงๆนะ เรื่องตลกของคุณนี่มันขำจังเลยอะเรื่องตลกอะไรเล่า ผมเพิ่งบอกคุณไปเองว่าพวกเราล้มละลายอะพอได้แล้วล่ะ เดี๋ยวฉันสั่งอาหาร Delivery ก่อน ลูซี่ นี่ผมพูดจริงๆนะ เดี๋ยวอีกสักพักจะมีคนมายึดของพวกนี้ไปแล้ว นี่ไงล่ะเห็นไหม ฮ่าฮ่า งั้นก็ได้ ฉันเชื่อสุดๆเลย เรื่องที่คุณแกล้งฉันน่ะ โอ้ไม่นะ พวกเราล้มละลายเหรอ โอ้จริงปะเนี่ย สุดท้ายก็เข้าใจสักทีนะ ผมยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้าอ่ะแล้วมันกลิ่นอะไรนะ หอมจังอะโวคาโดของจริงเหรอ อาหาร แหม งั้นเรามาเริ่มกันเลย ที่รัก อย่าให้เขาเอาอันนั้นไปนะ หยุดเลยนะ โชคดีนะเนี่ยที่ฉันซื้อมาหมดเลยอ่ะ กินให้อร่อยนะครับ อืม นี่มันอร่อยจังเลย ใช่ ฟิลกับลูซี่คงเจอเรื่องใหญ่แล้วล่ะตอนนี้ ลูซี่ ผมมีไอเดียเจ๋งๆแล้วเพื่อที่เราจะได้เงินกลับมา ผมรู้แล้วว่าเราจะกลับมารวยได้ยังไง มันต้องเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากแน่เลย เย้ แล้วฉันก็จะได้มีเงินใช้สักที ยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดี จะต้องมีเยอะมากเลยล่ะที่รัก ตอนนี้ผมจะเล่าให้คุณฟังทุกอย่างเลยอ่าทำตัวสบายๆก่อนนะ แล้วเรามาเริ่มกันเลย โอ้นี่มันน่าสนใจจัง โอ้นั่นมันหัวหอมเหรอ มันยุ่งยากจังเลย ทำให้ฉันจะเป็นบ้าแล้วเนี่ย ใครกันนะ คุณมีปัญหาแบบนี้ใช่ไหมครับ คุณแม่บ้าน คุณอาจจะอยากให้มีคนช่วยร้องไห้แทนคุณตอนที่คุณกำลังหั่นหัวหอม เอาไปเลยจ้ะ งั้นคุณก็สั่งพนักงานหั่นหัวหอมสิ แล้วคุณจะไม่เสียน้ำตาอีกเลยล่ะ เดี๋ยวผมจะทำแทนคุณเองวัวล่ะ หั่นหัวหอมเสร็จเรียบร้อย แล้วก็มีแค่ผมเท่านั้นที่ร้องไห้ในห้องครัวนี้ โทรมาที่เบอร์ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะครับ เรามีส่วนลดให้ด้วยนะ คุณได้ยินนั่นไหม มันน่าสนใจมากเลยล่ะ หัวหอมของฉันก็หั่นเรียบร้อยแล้ว แถมฉันไม่เสียน้ำตาสักหยดเลย ฉันปลื้มกับบริการนี้สุดๆ คุณว่าไง เออ ฉันจะพูดยังไงดีอะนี่คุณจริงจังปะเนี่ย นี่มันแย่สุดๆเลย ไม่มีใครเขามาสั่งพนักงานหั่นหัวหอมกันหรอก เอ้ย งั้นก็ได้ ไปดูอีกวิธีดีกว่า ทุกคนชอบที่จะมองน้ำพุ แต่น้ำพุเนี้ยจะทำให้คุณหลงรักเลยล่ะ ยิ่งคุณใส่เงินเข้ามามากเท่าไหร่ น้ำพุก็จะพ่นน้ำเยอะเท่านั้น เฮ้ย การลงทุนเนี่ยคุ้มค่าแน่นอน ใช่แล้ว ตอนนี้คุณเห็นด้วยกับไอเดียของผมแล้วใช่ไหม เฮ้ย อันนั้นทีวีของพวกเรานะ เรียบร้อย ตอนนี้ก็คิดอะไรที่มันใช้ได้หน่อยสิ ผมคิดไว้แล้วล่ะ งั้นมาดูกัน เดี๋ยวผมจะโชว์ให้คุณดูเองทาดา นี่มันอะไรเนี่ยโถ่เอ้ย นี่ก็คือโชว์ของคุณเลมอนไง โชว์อะไรเหรอ โชว์ให้ใครดูอะ ให้ทุกคนเลย คุณเลมอนจะมีคนมาดูหลายล้านคนเลยนะ แล้วเราก็จะทำเงินได้เยอะเลย ใช่ ไอเดียนี้แย่สุดๆ ไปทำงานเลยนะเพราะนักลงทุน แต่ไอเดียนั้นเจ๋งจะตาย ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเคยชินกับความร่ำรวยสุดๆเลยล่ะ ที่รักไม่ต้องเสียใจไปหรอกค่ะ เดี๋ยวสักพักเราก็คิดกันได้เองแหละ อีกแค่แป๊บเดียว เดี๋ยวพวกเราก็กลับมารวยแล้ว เดี๋ยวคุณก็เห็น คงไม่ฟังฉันเลยอ่ะ ฉันดูแล้ว ไปทำอะไรอร่อยๆให้เขากินดีกว่า อย่างน้อยฉันก็พยายามแล้วนะ งั้นเรามาเริ่มจากอะไรดีนะ โอ้นั่นมันฝรั่งทอดนี่ ทำมันบดดีกว่า โชคดีนะเนี่ยที่ยังเหลือถ้วยเนี้ย ดูเหมือนว่าลูซี่จะเพิ่งเคยทำอาหารเป็นครั้งแรกเลยนะ ดูเธอจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับมันสักเท่าไหร่ ตอนนี้ฉันต้องบดมันก่อนแล้วล่ะ เพื่อที่จะบดมันใช้มีดอันไหนดีนะ นี่มันน่ากลัวจังเลย งั้นไม่ใช้มีดดีกว่า ใช้อันนี้แหละ มาเริ่มกันเลย ฉันว่ามันควรจะเป็นแบบนี้แหละนะ ใช่ มัน work ด้วยแหละ ใส่น้ำเพิ่มหน่อยดีกว่า จะได้พองๆ เห็นไหมล่ะ perfect เลย ใช่ ถึงแม้ว่ากลิ่นจะไม่หอมเท่าไหร่ แต่มันก็คงอร่อยแหละมั้ง ฟิล ฉันทำมันบดมาให้คุณด้วย ทานให้อร่อยนะคะ ว้าว ขอบคุณนะ ผมหิวมากเลยแหละ ทำไมรสชาติแย่ขนาดนี้อ่ะ คุณชอบมันไหมล่ะคะ นี่คือจานแรกที่ฉันเคยทำเลยนะ ผมเชื่อคุณแล้วล่ะ นี่อย่าเพิ่งไปคิดถึงเรื่องอื่นสิ กินมันบดก่อน ยังเหลืออีกเพียบเลยโอ้ฉันก็ทำอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย คุณอยากกินมันหน่อยไหมไม่อะไม่ ขอบคุณนะ ฉันยังไม่หิวเลย อันนั้นของคุณเลยค่ะ ฉันจะลดความอ้วนสักหน่อยอะการทำงานเป็นพนักงานส่ง เดลิเวอรี่นี่มันก็ยากเหมือนกันนะ แล้วตอนนี้หิวมากเลยอะแล้วถ้าผม ชิ้นมันใหญ่จัง อืม อร่อยจังเลย เฮ้ย อารมณ์ดีขึ้นเยอะเลย ลูกค้าคงไม่รู้หรอกมั้ง ชิมไปแค่นิดเดียวเอง นั่นคุณฟิลฮันเตอร์เหรอครับ ใช่คุณหรือเปล่านะ <laughs> ใช่จริงๆด้วย ชีวิตคนเราก็แบบนี้เลยนะ นี่มันอะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมเหลือเบอร์เกอร์แค่ครึ่งชิ้นเองอะเขาไม่เคยเปลี่ยนเลย อืม รอก่อนเถอะคุณฮันเตอร์ ไม่เอาแล้ว ผมไม่ชอบงานนี้เลย ผมลาออก งั้นผมเอาเบอร์เกอร์นี้ไปก็แล้วกัน เป็นค่าเสียเวลาของผม คุณต้องรีบหาเงินมาให้ได้เลยนะคะ มันเป็นไปไม่ได้หรอก ก็คิดทำอะไรสักอย่างสิคะ งั้นคุณก็คิดเองสิ นี่มันอะไรกันนะมีกระดาษอะไรติดอยู่ที่หลังคุณด้วยนะโหคืนนี้เรามีงานการกุศลนี่นะ เดี๋ยวแขกก็จะมาแล้วด้วยนะยินดีต้อนรับสู่ค่ำคืนงานการกุศลของเรานะคะ นี่มันแย่สุดๆเลย เกิดอะไรขึ้นกับอพาร์ตเมนต์สุดหรูหราของพวกเธอน่ะ เราบริจาคของของพวกเราไปหมดเลยล่ะ โอ้โหจริงปะเนี่ย ไม่จริงหรอกมั้ง พวกเขาไม่เชื่อเราอะมีทางหนึ่งที่จะพิสูจน์ให้พวกเขาเห็น ไม่นะ นี่คือชิ้นสุดท้ายที่ฉันเหลือแล้วนะ นี่ไงล่ะ พวกเธอเห็นหรือยัง ว้าว พวกเขาใจกว้างมากเลยนะ งั้นฉันบริจาคบ้างดีกว่า ฉันด้วยจ้า ว้าว เพื่อนๆสุดร่ำรวยของลูซี่กับฟิลประทับใจในความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของพวกเขาสุดๆ โห ถ้าได้ของเยอะขนาดเนี้ย อีกสักพักพวกเขาคงกลับมารวยอีกแล้วมั้งโอ้คืนนี้เยี่ยมไปเลย รู้สึกดีมากเลยที่ได้บริจาคนะฟิลดูสิว่าเราได้เงินเยอะแค่ไหน พวกเราจะรวยอีกแล้วล่ะ แต่คุณลืมไปแล้วเหรอ พวกนี้ไม่ใช่เงินของเรานะ ทำไมอ่ะ ขอบคุณนะครับ มูลนิธิของเราขอบคุณความใจกว้างของพวกคุณมากเลยนะครับ อย่าโมโหไปเลยครับที่รัก พวกเราทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะ มีคนมาด้วยอ่ะ แต่เราไม่มีอะไรจะให้เขาแล้วนะ ยินดีด้วยนะครับ นี่คือปุ่มสีทองของพวกคุณ ผมไม่เห็นจะเข้าใจเลยเลย อันนี้เพื่ออะไรอะครับสำหรับนี่ไงครับ ช่องของคุณมีคนติดตามมากกว่าหนึ่งล้านคนจากวิดีโอนี้ครับ ตอนนี้คุณเลมอนเป็นดาราแล้วล่ะ ฟิลกับลูซี่กลับมารวยอีกครั้งหนึ่งแล้ว เศรษฐีขนฟูของพวกเรา คุณชอบไอเดียไหนของฟิลมากที่สุดหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน